สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเบียร์จะให้นักเรียนทบทวนในเรื่องของขั้นตอนในการปลูกตะไคร้หอม นักเรียนจำได้ไหมว่าอุปกรณ์ในการปลูกตะไคร้หอมเนี่ยมันมีอะไรบ้างช่วยครูเบียร์ตอบหน่อยค่ะ 1มีอะไรคะ ดินใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ 2 อะไรเอ่ย ต้นตะไคร้หอมเก่งมากค่ะ 3 อะไรคะ อุปกรณ์ในการทำสวนเช่น จอบพรวนใช่ไหมคะ 4 ค่ะ สิ่งเรียนห้ามลืมคือห้ามรดน้ำใช่ไหมคะเรามาดูขั้นตอนในการปลูกตะไคร้หอม 1. นักเรียนจะต้องเตรียมดินในการปลูกตะไคร้หอมที่ผสมอะไรแล้วคะ ปุ๋ย 2 อะไรคะ หยิบต้นอะไรมาคะ ต้นตะไคร้หอมนะคะ 3. นำต้นตะไคร้หอมที่นักเรียนเตรียมไว้เอามาทำอะไรคะ ปลูกลงในดิน และ 4 หลังจากเราปลูกเสร็จแล้วเราต้องทำอะไร รดน้ำนะคะหลังจากที่นักเรียนเนี่ยปลูกต้นตะไคร้หอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนจะต้องทำอะไร นำอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะไปล้างให้สะอาดและหลังจากนั้นเราเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดลงในไหนคะ ลงในกล่องอุปกรณ์แล้วนำอุปกรณ์เนี่ยไปเก็บในสถานที่ที่มันทำไมคะ ปลอดภัยค่ะ เก่งมากเลยค่ะตบมือให้กับตัวเองเลยค่ะ
How to plant citronella.
วิธีการปลูกตะไคร้หอมค่ะ
How to plant citronella.
วิธีการปลูกตะไคร้หอมค่ะ
Equipments needed in planting citronella.
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมในการปลูกตะไคร้หอมค่ะ
Citronella.
ตะไคร้หอมค่ะ
Soil and fertilizer.
ดินและปุ๋ยค่ะ
Water.
น้ำค่ะ
Gardening tools.
อุปกรณ์ในการทำสวนค่ะ
Steps in planting citronella.
ขั้นตอนในการปลูกตะไคร้หอมค่ะ
Step 1. Prepare the soil where manure is mixed.
ขั้นตอนที่1นะคะ ให้นักเรียนเตรียมดินที่ผสมปุ๋ยคอกแล้ว
Step 2. Prepare the citronella for planting.
ขั้นตอนที่2นะคะ เตรียมตะไคร้หอมสำหรับปลูกค่ะ
Step 3. Put the citronella in the soil. Plant the citronella 18 to 24 inches apart.
ขั้นตอนที่3นะคะ ใส่ตะไคร้หอมลงในดิน ปลูกตะไคร้หอมให้ห่างกัน 18-24 นิ้วค่ะ
Step 4. Plant 2 to 3 citronella each and water it well.
ขั้นตอนที่ 4 ปลูกตะไคร้หอม 2-3 ต้น และรดน้ำให้กับต้นตะไคร้หอมอย่างสม่ำเสมอค่ะ
After planting, clean first the place and keep all your equipments safely.
หลังจากที่นักเรียนปลูกต้นตะไคร้หอมแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำอุปกรณ์มาทำความสะอาด และเก็บอุปกรณ์ในสถานที่ที่ปลอดภัยค่ะ ต่อไปนะคะเรามารับชมวิดีโอวิธีการปลูกตะไคร้กันนะคะ
สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะทำสวนง่ายๆกับป้ากิ๊กอีกแล้วค่ะวันนี้จะพามาปลูกตะไคร้ค่ะ ปลูกตะไคร้ใครๆเขาก็ปลูกหมดนะป้ากิ๊กแต่ว่าป้ากิ๊กจะมีวิธีบ่มรากนะคะ ของป้ากิ๊กปลูกแต่ละครั้งจะใช้วิธีบ่มรากค่ะจะไม่แช่น้ำ ถ้าเอาไปแช่น้ำนะคะ บางทีมันเป็นลูกน้ำยุงเข้ามาไข่ใส่ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง แล้วก็คอยเปลี่ยนน้ำเสียเวลาค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อมานะคะ ใส่ไปในถุงมัด แล้วก็เอาใส่ถุงใหญ่ๆอย่างนี้มัดอีกรอบค่ะ อย่างนี้นะคะ มัดแล้วก็เอาไปวางไว้ ไม่ถูกแสงแดดค่ะไว้ที่ร่ม ทิ้งไว้อย่างนี้จนกว่ารากเขาจะงอกนะคะ ของป้ากิ๊กได้สักอาทิตย์ละเลยอาทิตย์มานิดแล้วล่ะ มาดู เราก็ต้องไปดูเขาว่ารากเขาพอจะปลูกได้หรือยัง เนี่ยออกเยอะแยะแล้วค่ะ อย่างนี้ปลูกได้แล้ว เราก็จะมาตัดแต่งเขา ก่อนที่จะนำลงปลูก วันนี้เป็นการปลูกตะไคร้ ใส่เข่งนะคะเอาลงเข่งจะได้เยอะหน่อย คราวก่อนป้ากิ๊กปลูกกระถางไปละกำลังขึ้น เอาลงดินไปละ2 ครั้งค่ะ2 หลุม หน้าฝนสงสัยจะดินไม่ดีหรือว่าน้ำจะขัง แบบน้ำใต้พื้นอาจจะเยอะเกินไปเพราะว่ามันเป็นทรายค่ะ เน่าหมดเลยเหลืออยู่หลุมหนึ่ง รู้สึกจะติดอยู่2 ต้นตอนนี้กำลังจะแตกใบงามสูงแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยปลูกลงกระถางลง เข่งดีกว่านะคะดูแลง่าย นี่คือลักษณะตะไคร้ของเราพร้อมปลูกแล้วค่ะเห็นไหม แทงหน่อออกมาละรากก็ยาวพันกันเลย จะมีหน่อออกมาแล้ว รากยาวมาก ไม่ต้องกลัวนะคะราก เวลาใส่ถุงรากก็ออกมาด้านข้างอะไรก็ไม่ตายค่ะ บางคนปลูกพิถีพิถัน เอาไม้จิ้มฟันเสียบให้รากมันลงข้างล่างเอาไม่จำเป็นละค่ะธรรมชาติของเขาก็ปลูกได้หมดอะ ไปเจออะไรเขาก็ชอนชัยไปได้หมดทีนี้เข่งที่เราจะนำมาปลูกนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้แพงค่ะ ป้ากิ๊กไปซื้อร้าน 20 บาทมา ราคาก็แค่ 20 บาท ก้นเข่งก็จะใส่เปลือกมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ข้างบนก็เป็นดินสำหรับปลูกไปซื้อมาเป็นถุง แล้วก็เพิ่มปุ๋ยคอกสักหน่อยก็คือขี้วัวค่ะ ผสมผสมเข้าไปหน่อย ถ้าดินเจ้าไหนแน่นเกินไปเราก็อาจจะผสมแกลบดิบหรือว่าแกลบดำหรือว่าขุยมะพร้าวก็ได้นะคะ แต่ดินเนี่ยเป็นดินของแม่โจ้เขาก็ทำสำหรับปลูกมาดีแล้วค่ะป้ากิ๊กลองปลูกดูแล้วก็ไม่แน่น ทีนี้มาดูวิธีตัดแต่งกิ่งตะไคร้กันก่อนจะนำไปปลูกนะคะ ถ้าดูแล้วตรงนี้เขามีหน่อก็ไม่ต้องเอาออก เรามีแค่นี้ ไม่ต้องไปดึงออกทั้งชิ้นอย่างนี้ค่ะ แกะแค่เปลือกออกนิดหน่อย แล้วก็ตัดแต่งเอา หน่อเขาจะได้ติดไว้ เวลาไปปลูกเขาจะขึ้นมาเป็นหน่อใหม่อีก นี่ค่ะ ก็นี่หนึ่งหัว นี่ก็อีกหนึ่งหัวนะคะ แล้วก็ตัดข้างบนหน่อยหนึ่ง ไม่ต้องตัดสั้นมากหรอก ตัดขนาดเนี้ย เดี๋ยวเขาก็จะโผล่มาตรงนี้ใบเขาก็จะยาว ตัดอย่างนี้นะคะ นี่ก็แต่งไป เปลือกเขาถ้ามันมีติดอยู่ ไปปลูกก็ไม่เป็นไรนะ เวลาโผล่ขึ้นมาเราก็มาแต่ง ตัดทิ้งได้แต่งได้ แต่งอย่างนี้ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะปลูกสักประมาณสัก 5-6 ต้นในเข่งเนี่ยนะคะ ไม่ต้องเอาหมดหรอก ปลูกสัก 5-6 ต้น อันนี้ก็จะใส่เข่งใหม่อีก ปลูกไว้เยอะๆหน่อยเพราะว่าเราทำกับข้าวมันก็เปลืองเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวตัดหัว เดี๋ยวตัดหัว ถ้าทำทั้งเช้าทั้งเย็น ต่อไปละ หลายหัวละ คนไทยเราขาดไม่ได้เนาะตะไคร้ ถ้าเราไปซื้อเข้ามาก็สะดวกดี แต่ว่าบางทีเราไม่ได้ไปตลาดเกิดอยากทำกับข้าวขึ้นมา หาตะไคร้ไม่เจออีกละ ไม่มีอีกละ ซื้อมาหมดแล้ว ถ้าเรามีไว้ที่บ้านของเราเราก็กินได้ตลอดเวลา ต้มเป็นสมุนไพรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ ตะไคร้เนี่ย ทำน้ำตะไคร้กินแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ทีนี้เราก็จะไปปลูกกันละ มาดูวิธีปลูกกันก็ไม่ได้ยากนะคะ บางคนแต่ละคนก็ปลูกไม่เหมือนกัน บางคนก็เอาแตะไปนิดเดียวที่จริงใส่ลงไปลึกๆเลยค่ะ ตะไคร้ในเวลาเขาโตขึ้นมานะเขาจะลอยขึ้นมา ถ้าตะไคร้ปลูกแล้วเกินปีขึ้นโคนหมดเลยค่ะ ขึ้นโคนก็คือลอยมาอย่างนี้เลย ลอยอย่างนี้เลย แล้วก็จะไม่โตแล้ว พอขึ้นโคนปุ๊บหัวจะค่อยๆรีบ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 ไปเหลือแต่ก้านแข็งๆจะกินไม่ได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นปลูกลงไปลึกๆเลย เนี่ยหน่อเขาก็จะโผล่ขึ้นมาเอง อย่างนี้เลยนะคะ ใส่ไปลึกๆแล้วก็กลบเลย ถ้ามีที่มีทาง ลงดินถ้าดินดีนะคะ ลงดินดีที่สุด แต่นี่เหมาะสำหรับคนไม่ค่อยจะมีที่ เราก็ต้องใช้ วัสดุปลูกอย่างนี้แหละ ข้างๆนี่ก็เผื่อเขาแตกหน่อแตกกอออกมา6ต้น แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จ ส่วนข้างบนกลบไม่กลบไม่มีปัญหาค่ะ มีเศษหญ้าเศษฟางก็เอาวางปิดลงไปไม่ปิดก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่นี้ก็ขึ้นแล้วโอเคละ เดี๋ยวจะยกอันนี้มาให้ดูนะคะ นี่คือต้นที่ป้ากิ๊กปลูกไปก่อนหน้านี้ เห็นไหม พอเขาโผล่ขึ้นมาก้านตรงนี้นะคะ ก้านของตะไคร้ข้างๆกลีบตรงเนี้ยโผล่ขึ้นมา เราก็ตัดแต่งเอา ตัดออกให้เขาแล้วก็จะออกมาลักษณะนี้ ทีนี้พอปลูกตะไคร้ต้องหมั่นดูแลตรงนี้ค่ะ ถ้าใบเขายาวจนเกินไปนะคะ เราก็มาตัดแต่งให้เขาป้ากิ๊กแต่งไปรอบนึงแล้วนะ เขายาวเร็วมาก เขาจะได้ไม่ต้องไปเลี้ยงใบมากมาย หัวจะได้โตๆค่ะ ตัดอย่างนี้แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกให้เขา ก็ไม่ต้องบ่อยแล้วค่ะ เดือนหนึ่งสักครั้งหนึ่งก็ได้ ตัดแต่งใบ ดูแล เขาก็จะไม่รกรุงรัง แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่นานก็จะ หัวเขาก็จะใหญ่แล้วก็จะขยายขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะเต็มเลย เต็มกระถางของเราเลย ทีนี้คลิปนี้มันสั้นๆ เดี๋ยวดูผักสวนครัวป้ากิ๊กหน่อยสิทำไว้เยอะแยะเลย
จะหมดแล้ว
นี่ผักสวนครัวป้ากิ๊กนะคะบวบเหลี่ยมนะคะ ยาวมากเลย เพาะไว้ ประมาณ30ต้นค่ะ กำลังงามมากเลยเดี๋ยวไปซื้อไม้มาแล้วค่ะเดี๋ยวจะทำค้างให้เขาเป็นบวบเหลี่ยม ฝักยาวมาก นะคะอันนี้ก็เป็นแปะตำปึง ผักกาดเนี่ยก็ปลูกไว้กินนะคะ คนข้างบ้านเสียงดังหน่อยนะคะแต่ใหญ่เข้ามาทำบ้านค่ะเสียงดังลั่นเลย อันนี้ก็จะเป็นผักชีเห็นไหมคะป้ากิ๊กปลูกไว้เยอะแยะเลยข้างบ้านก็มีอีก2แปลงกินไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย แล้วมีแคคตัสด้วยนะคะแคคตัสก็ปลูกอยู่สัก 3-4 สายพันธุ์ก็ไม่เยอะ เห็นไหมคะ ซื้อมาแล้วก็มาแยกปลูกได้ตั้งเยอะเลย ปลูกแต่พันธุ์ที่มีราคาแพงที่ถูกก็จะมีแค่ดาวล้อมเดือนนะคะนอกนั้นก็รู้สึกจะมีราคาหน่อย นี่พวก แมมมิเลเลียค่ะ เยอะแยะเลย ต่อไปไปดูพริกกันสักหน่อยดูสวนข้างบ้านนิดนึงนะคะ ผักสวนครัวเผื่อดูแล้วอยากไปปลูก เห็นไหมอันนี้พริกขี้หนูค่ะ ปลูกไว้ใส่ถุงปุ๋ยนะคะ จนขาดหมดแล้วงามดีมากเลย กินไม่ไหวกินไม่ทันเพราะที่บ้านก็ไม่ค่อยชอบเผ็ดแต่ก็ชอบปลูกค่ะ กะเพราอะไรก็มีหมดโหระพาแมงลักอะไรมีหมดทุกอย่างค่ะ เยอะแยะเลย อันนั้น ชมจันทร์นะคะออกดอกเต็มไปหมดเลยดอกกำลังบานสะพรั่งยังไม่ทันบาน ตูมใกล้จะบานแล้วค่ะแต่วันนี้ป้ากิ๊กไม่เก็บกินแล้วไม่ทำอะไรปล่อยเขาไว้ให้เขาเป็นเม็ด เห็นไหมคะผักข้างบ้าน ที่จนจะไม่มีที่จะปลูกแล้วค่ะ หว่านผักกาดเต็มไปหมดเลย ทุกช่องเก็บไปเยอะแล้วหว่านสเปะสปะ อันนี้ก็กำลังงามนะคะสะระแหน่ซื้อกระถางเล็กๆมาแล้วก็เอาลงดินเด็ดยอดไปชำไปเยอะแยะแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะหลังจากที่เรารู้วิธีในการปลูกตะไคร้หอมกันแล้ว นักเรียนอย่าลืมนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปปฏิบัติใช้ที่บ้านของนักเรียนกันนะคะ วันนี้ครูเบียร์ขอลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย